สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับวันนี้มาพบกับเทคนิคการ คุมจัดซื้อให้อยู่หมัดนะครับ เทคนิคการขายจัดซื้อหรือว่า เอาจัดซื้อให้อยู่หมัดเลย นะเหมาะสำหรับนักขาย B2B ที่ ดีลกับจัดซื้อเป็นประจำมากๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าแผนกจัดซื้อเป็นแผนกที่มีความเชี่ยวชาญนะในการหาสินค้าหรือว่าหา เรื่องของซัพพลายเออร์ถ้าใช้คำนี้นะจัดซื้อของบริษัทใหญ่ๆเนี่ย ก็จะมีทีมงานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำนะครับในเรื่องของราคาแน่นอนนะหรือว่าการหาซัพพลายเออร์เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติจัดซื้อก็คือว่าได้รับอำนาจมาจากฝ่ายบริหารนะหรือเจ้าของในการแบบ จัดซื้อจัดจ้างนะครับ หาพวกสินค้าอะไรที่โดยปกติแล้วนะก็จะเป็นสินค้าซื้อซ้ำ สินค้าที่ มีรายการเข้ามาแบบสม่ำเสมอนะครับ ให้นึกถึงโรงงานก็ได้สมมติว่าลูกค้าเราเป็นโรงงานใช่ไหม โรงงานมีหน้าที่ผลิตเพราะงั้นจัดซื้อก็จะต้องแบบ หาซัพพลายเออร์นะครับที่ช่วยในการผลิต ที่ช่วยเป็นวัตถุดิบอย่างเงี้ย ในการทำให้โรงงานของลูกค้าครับสามารถผลิตสินค้าได้ก็จะเห็นภาพชัดมากนะครับในเรื่องนี้ ทีนี้ส่วนของฝ่ายจัดซื้อเนี่ย ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ก็มีอะไรที่ทำได้เยอะเหมือนกันนะครับเช่นการจัดซื้อพวกคอมพิวเตอร์พวกอุปกรณ์สำนักงานนะครับหรือว่าอะไรที่มันเป็นรายการประจำชุดยูนิฟอร์มอย่างเงี้ยนะจะเห็นว่าจัดซื้อก็จะมีอำนาจแหละในการตัดสินใจกับสินค้าที่มันไม่ต้องถึงมือผู้บริหารก็ได้นะเราใช้แบบนี้ ก็ลองมาดูธรรมชาติของสินค้าเราก่อนนะครับว่า บางอย่างนะครับมันไม่จำเป็นต้องถึงขั้นไปเจอ CEO ก็ได้นะ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้มันมีข้อดีอยู่ที่การเข้าหาลูกค้า คือกฎ 02 มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเข้าบริษัทใหญ่อะแล้วเราบอกว่าขอสายจัดซื้อครับโอกาสในการโดนโอนสายอะคือมันง่ายมากนะครับแล้วจัดซื้อส่วนใหญ่จะอยู่โต๊ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ ต้องมีซัพพลายเออร์โทรเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยคุ้นชินมากกับการที่มีคนนอกไม่รู้จักมาก่อนอยู่แล้วนะครับทีนี้แน่นอนแหละมันก็เป็นความท้าทายละ ถ้าเรายังไม่เคยขายกับลูกค้าเจ้านี้มาก่อน โดยเฉพาะสินค้าที่เรารู้ดีอะครับว่ามันมีคู่แข่งด้วยอะอย่างของเราอาจจะขายพวกวัตถุดิบอะแน่นอนว่าคู่แข่งเขาก็มีเหมือนกันใช่ไหม เราต้องอนุมานก่อนเลยครับเขาเรียกว่า assume เนาะว่าลูกค้าน่าจะ มีซัพพลายเออร์ขาประจำอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีปัญหาด้วยซ้ำนะครับหรือเป็นซัพพลายเออร์ที่แบบเป็นคู่ค้ากันมานานด้วยอย่างเงี้ยหมายความว่าโอกาสที่คุณจะเข้าไปขายอ่ะมันก็ค่อนข้างยากนะใช้คำนี้ คือแม้แต่ตัวเราเองอ่ะเราใช้สินค้าที่เราโอเคมากๆอยู่แล้วอะครับมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนหรอกปะคืออันนี้มันเลยเป็นความท้าทายขึ้นมานะครับแต่ว่าผมก็มีเทคนิคแหละที่ทำให้คุณสามารถ เอาจัดซื้อให้อยู่หมัดใช้คำนี้นะเป็นเทคนิคเลยนะครับ โอเคอย่างแรกครับนัดเข้าไปนะครับเจอหน้าให้ได้ก่อนนะ ในเมื่อถ้าลูกค้าครับอย่างตอนจะนัดอะเขาบอกว่าพอดีมีเจ้าอยู่แล้วอะครับ ไม่ต้องไปเก็บทรงอะไรละสำหรับผมนะก็คือบอกไปเลยว่า คืออยากจะขอเข้าไปลูกค้ามีแล้วก็จริงแต่ว่าเราก็อยากที่จะ หาจุดเด่นหรือว่าเรามั่นใจอ่ะพูดไปเลยครับเรามั่นใจว่าเรามีจุดเด่นอย่างเงี้ยเรามั่นใจว่าเรามีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพหรือแม้แต่ใครที่คุณภาพไม่ดีนะ เปิดไปเลยก็ได้ครับเรื่องราคาไปเลย คืออย่างการขายที่แนวแบบ เป็นวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆอ่ะคือไอ้ของดีอ่ะมันไม่จำเป็นว่าต้องขายได้ทั้งหมดนะ ของที่คุณสมบัติงั้นๆเนี่ยแต่ถ้าราคามันโอเคมากอ่ะจัดซื้อเขาก็ชอบนะนี่บอกก่อนเพราะจัดซื้อเขาจะไปพิจารณาเองว่าแบบ อย่างพวกคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นว่าต้องแบบ top สุดใช่ไหมคอมพิวเตอร์พนักงานอ่ะ โน้ตบุ๊กเงี้ย ถ้าตำแหน่ง Operation Officer อ่ะก็อาจจะสัก Core i3 i5 อย่างเงี้ยแล้วคุณขายอะไรอ่ะ AMD อย่างเงี้ย ซึ่งราคามันถูกกว่าแล้วประสิทธิภาพมันไม่ได้หนีกันมากอย่างเงี้ยไอ้แบบเนี้ยมีโอกาสชนะนะครับอันนี้บอกก่อนเพราะว่า หมายความว่าคุณเข้าไปทำให้จัดซื้อเขาเห็นความเด่นแล้วคือราคาใช่ปะที่เหลือก็คือเรื่องคุณภาพว่าเฮ้ยจริงๆแบบประสิทธิภาพไม่ได้ต่างกันเห็นไหมมันก็ไปพิสูจน์ได้เห็นไหมอันนี้มันจะมีโอกาสขายได้เยอะมากนะครับ ก็เปิดฉากไปเลยครับเรื่องจุดเด่นนะครับในกรณีที่เขามีเจ้าอยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองครับ หาให้เจอให้ได้พอโอเคได้คุยละเรื่องทรัพย์สินค้าเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพวกสินค้าเชิงเทคนิคมากๆอ่ะ จัดซื้อเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ นะอย่างอะไรดีอะเทคนิคมากๆเช่น คุณมาเสนอขายกล้องวงจรปิดติดโรงงานอย่างเงี้ยมันเป็นเชิงเทคนิคใช่ปะ อาจจะซื้ออาจจะสนแค่ราคาอย่างเงี้ยแต่ในกรณีที่คุณแบบ อาจจะคุณภาพดีด้วยราคามันก็สูงใช่ไหมอันนี้คุณจะต้องอาศัยการอธิบายเรื่องคุณสมบัติให้เข้าใจอย่างง่ายก่อนนะครับคือให้เขาเข้าใจอย่างง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็เนื่องจากความซับซ้อนของสินค้าเนี่ยคุณจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยฝ่ายจัดซื้อเขาอาจจะไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจเท่ากับพวกฝ่ายอะไรเดียฝ่ายไอทีแบบเนี้ยนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องหาคนอื่นที่ไม่ใช่จัดซื้อเข้าไปคุยเนาะอันนี้เทคนิคที่2ก็คือว่าถ้าดูทรงแล้วจัดซื้อเขายังไม่รู้เรื่องอ่ะใช้คำอย่างนี้นะ ดูสินค้ามันซับซ้อนอ่ะมีคนอื่นเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยต้องให้จัดซื้อครับแนะนำเราไปเจอกับแผนกอื่นที่ตรงกว่านะอันนี้เทคนิคที่2นะครับก็ดูตัวสินค้าเป็นหลัก เทคนิคที่3ครับ ทีนี้ถ้าสินค้าโอเคอยู่ในอำนาจจัดซื้ออยู่ในขอบข่ายเขาละ หาให้เจอให้ได้นะคือการถามไปเลยครับว่าไอ้ที่เขาใช้อยู่เป็นไงนะครับก็มี2ส่วนที่ต้องถามแน่เขาเรียกว่าถามคุณสมบัติ กับถามพวก บริการนะคุณสมบัติก็คือพวกสเปคอย่างเงี้ยวัตถุดิบเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงเรื่องอะไรอะ ความเร็วความแรงความจุความอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องแบบนี้เขาเรียกสเปคนะครับก็คือ เพื่อให้หาจุดเทียบให้ได้ว่าไอ้ของเราอ่ะมันดีกว่าหรือด้อยกว่ายังไงนะครับ ดีกว่าแล้วก็ไปขยายผลว่าถ้าเป็นคุณสมบัติเนี้ยเราดีกว่าอธิบายให้เขาเข้าใจว่าทำไมมันมีประโยชน์นะแต่ถ้ามันด้อยกว่าซะทุกอย่างเลยครับก็กลับมาเรื่องเดียวครับคือราคา ถูกไหมราคามันก็ต้องดี นะก็คือยอมรับไปเลยครับถ้าเรื่องสเปคเนี่ยผมก็สู้เจ้าเก่าไม่ได้ครับแต่ถ้าเป็นเรื่องแบบ เรื่องราคาเนี่ยคือผมสู้เลยเพราะว่ามันอาจจะทำให้ลูกค้าเขารู้สึกคุ้มในโปรเจกต์อื่นก็ได้นะครับคือมันไม่ได้หมายความว่าของห่วยมันจะไม่ชนะนะ คือมันจะได้มีโอกาสในการสอบถามไงว่า ลูกค้ามันมีโครงการอะไรไหมที่มันอาจจะไม่ต้องใช้ของท็อปอะ นึกออกไหมมันเหมือนโรงงานผลิตรถยนต์เนี่ย ไอ้รถตัวพรีเมียมอะโอเควัสดุมันต้องดีใช่ปะล่ะข้างในมันต้องแจ่ม แบบไอ้ตกแต่งภายในอะมันต้องของดีใช่ไหมแต่ขนาดรถหรูอะยังมีรถรุ่นถูกสุดเลยซึ่งรถถูกสุดอะมันมีความต่างนะครับเอาแค่ไอ้อะไรนะก้านเลี้ยวอะก้านเลี้ยวตรงพวงมาลัยอะคุณภาพแม่งก็ต่างกันแล้ว นะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเฮ้ยวัสดุไม่ดีอ่ะมันเป็นไปได้ว่าลูกค้าจะมีหลายโปรเจกต์อย่างเงี้ยคุณจะมีโอกาสในการขายอยู่แล้วนะครับก็เอาราคานำไปเลยนะจัดซื้อก็คือบางทีมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะถ้าราคาได้ก็ลุยได้นะครับแต่ถ้าเน้นขายของดีอ่ะก็หาความต่างให้เจอแล้วก็ไปเน้นเรื่องนั้นว่าเขาได้อะไรถูกไหมของดีมันมาจากความคาดหวังว่า เรื่องคุณสมบัติกับประโยชน์มันต้องเด่น นะอันนี้เขาเรียกว่าของดีเพียงแต่คุณก็อธิบายให้เขาเข้าใจจริงๆว่าคุณสมบัติที่มันมากขึ้นน่ะเพราะราคามันสูงขึ้นไง คุณสมบัติมากขึ้นใช่ไหมลูกค้าได้อะไรนะครับอันนี้เรื่องที่3นะครับ เรื่องที่4ครับคือถ้าไม่ได้อะไรโดดเด่นเท่าไหร่อ่ะต้องความสัมพันธ์ละ คือด้วยความว่าจัดซื้ออยู่กับที่อยู่แล้วนะครับวันวันหนึ่งก็คืออยู่ออฟฟิศนั่นแหละ เขาก็อยู่โต๊ะไง แล้วมันเป็นแผนกที่แบบจะไปที่ไหนผมให้แบบส่วนใหญ่เลยนะเป็นแผนกที่เดินเข้าไปหาเองได้เลยนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเริ่มสนิทอ่ะมันจะอารมณ์แบบโทรแล้วแวะไปหาได้ บางทีมันไม่ต้องมีเหตุผลมากครับความสัมพันธ์คือแบบ เอาตรงแผนกจัดซื้อเงินเดือนอะไรมันก็ไม่ใช่ผู้บริหารใช่ไหมได้เป็นแสนอะไรเงี้ย จัดซื้อก็ชอบอยู่แล้วนะครับถ้าคุณมีแบบเซลล์เลยอ่ะคือถ้าคุณอยู่ในองค์กรที่เป็นในเรื่องเนี้ยเซลล์จะมีงบเขาเรียกงบ entertain นะ ก็แบบฝากซื้ออะไรหน่อยโดยเฉพาะแบบโรงงานไกลๆอย่างเงี้ยต่างจังหวัดอ่ะแล้วคุณแบบเอ้ยไปเจอของดีแถวนั้นแล้วคุณก็แบบพี่แบบแวะอะไรเอาอะไรไหมเอากาแฟไหมเฮ้ยร้านนี้ดังมากอะไรเงี้ย แบบคุณก็ซื้อไปฝากติดไม้ติดมือเล็กน้อยนะครับหรือไอ้พวกของเขาเรียกของพรีเมียมอ่ะ ถ้าบริษัททำเช่นอย่างเงี้ยจะปีใหม่ใช่ปะ ก็ทำแจกกระเช้าไอ้พวกเนี้ยจริงๆถ้าฝั่งบริหารไม่รับอะไปหาจัดซื้อก็ได้นะครับ จัดซื้อชอบไงของเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันทำให้เกิดความประทับใจได้นะพวกสมุดปากกาล่มอะไรเงี้ย นะมันจะทำให้ฝ่ายจัดซื้อคือโอเคกับคุณมากเลยนะครับก็ค่อยๆทำไปนะความสัมพันธ์เนี่ยพอ สนิทระดับหนึ่งมากๆครับเดี๋ยวพอเขานึกอะไรขึ้นได้อะเขาจะเริ่มแบบถามเราละเช่นให้เราเสนอราคามาโอเคแรกๆอ่ะอาจจะยังไม่ได้งานอย่างเงี้ยแต่พอคนไทยอ่ะเผื่อพอทำไปสักพักอ่ะ เดี๋ยวเขาต้องติดลูกเกรงใจแล้วเขาจะพูดเองว่าเดี๋ยวโครงการเนี้ยเขาจะขอซื้อเท่านี้เท่านี้นะเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเรื่องความสัมพันธ์ไปเลยนะครับก็มีนักขายที่เป็นสายแบบโรงงานอย่างเงี้ยสายที่เข้าพวกบริษัท จัดซื้อที่มีความเข้มแข็งสูงอ่ะเขาก็ใช้เรื่องความสัมพันธ์เล่นเลยนะครับก็ไปได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ อย่างที่5ครับอันนี้ก็เอาแพ้ชนะกันด้วยความเป็นมืออาชีพละ คือจัดซื้อชอบนะซัพพลายเออร์ที่เขาเรียกตามงานบ่อย แบบโทร อาจจะถี่นิดนึงอย่างเงี้ยไลน์อย่างเงี้ยคือคนที่แบบติดตามงานเขาเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็บอกให้ทำอะไรก็ทำ เขาเรียกว่า commitment ได้ จัดซื้อจะชอบมาก เช่นจัดซื้อขอให้เราส่งราคาภายในวันนี้วันนี้อย่างเงี้ยเราก็ทำได้จริงเห็นไหม คือขอให้ทำเรื่องพวกนี้ด้วย speed ด้วยความเร็วอะรับรองว่าคือเข้าไปนั่งในใจจัดซื้อได้ง่ายมาก นะครับมันเป็นอะไรที่แบบด้วยงานจัดซื้อมันเป็นงานที่มันต้องเร็วแล้วมันต้องยุ่งกับลูกค้าจัดซื้อก็เลยแบบค่อนข้างที่จะชอบ นักขายนะครับที่ใส่ใจในเรื่องนี้อันนี้ผมให้เป็นเทคนิคที่มันไม่เชิงเทคนิคหรอกมันเป็นเรื่องของความวินัยส่วนตัวมากกว่าคือมันเป็นจริตของจัดซื้ออยู่แล้วอ่ะ ไม่เชื่อคุณลองไปถามจัดซื้อคนดีหรือคุณลองคิดตามนะว่าจัดซื้อคุณอ่ะเป๊ะแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสกับ commitment มากๆเนาะแล้วก็เรื่องตัวเลขอย่างเงี้ยอย่างที่6ครับอันนี้เขาเรียกว่าการคำนวณเขาเรียก ROI ให้ลูกค้าอย่างเงี้ย คือสินค้าหรือวัตถุดิบหรืออะไรที่ขายจัดซื้อหลายๆอย่างอะตัวเลขที่จัดซื้ออยากได้ที่สุดเพื่อไปบอกนายครับก็คือว่า ถ้าซื้อกับเจ้าเนี้ยแล้วระยะยาวอ่ะหรือระยะสั้นก็ได้มันจะคุ้มค่ายังไงอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าการคำนวณ Return of Investment ROI เนาะ อย่างเช่นอะไรเดียซื้อ วัตถุดิบจากเราแล้วเราสามารถตรึงราคาให้ถึงซีซั่นหน้าอย่างเงี้ย คำนวณเป็นราคาเนี่ยสามารถทำให้จัดซื้อ save cost อย่างเงี้ยจากการซื้อกับเจ้าเก่าอย่างเงี้ย ได้เท่านี้เท่านี้อันนี้มันเป็นตัวเลขที่จัดซื้อชอบเพราะว่าเวลาเขาไปขอนายไงอย่างโครงการบางอย่างมันอาจจะต้องแบบไปบอกนายก่อนใช่ไหม ตัวเลขมันสูงเงี้ย โอกาสอนุมัติมันก็เยอะเพราะว่าคุณน่ะเตรียมข้อมูลไปให้จัดซื้อเข้าไป present ละเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคที่ มืออาชีพเขาทำกันนะมือโปรเขาจะแบบนั่งกดเครื่องคิดเลขให้จัดซื้อแล้วก็ทำเป็นอาจจะเป็นสไลด์เอกสารทั้งหน้าเดียวเนี่ยแบบเข้าใจง่ายเป็นตารางอ่ะ หรืออันที่2ครับเราเน้นขายคุณภาพอย่างเงี้ยเอาเรื่องอะไรดีอ่ะเช่นอายุการใช้งานความทนทานหรืองานซ่อมอ่ะมันยาวกว่าอย่างเงี้ย คุณก็เขียนไปว่าถ้าใช้เจ้าเดิมเนี่ยอาจจะประกันปีเดียวเนี่ยค่าซ่อมเฉลี่ยถ้าไปถึง3ปีมันจะเท่านี้เท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าซื้อของเราอ่ะ ประกันมันนานแต่ราคามันสูงกว่าแหละโอเคแต่คำนวณออกมาครับกลายเป็นว่าแบบถ้ามีการซ่อมหรือเสียหายในช่วง 2-3 ปีหลังจากเนี้ยคือมันคุ้มกว่าเห็นปะอันนี้เขาเรียกว่าการคำนวณ ROI ให้กับฝั่งจัดซื้อนะครับให้เขาไปบอกนายมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคครับที่ทำให้คุณเอาจัดซื้อได้อย่างอยู่หมัดนะครับก็ฝากคอนเทนต์ของเซลล์ร้อยล้านแล้วก็เข้าไปติดตามใน YouTube ด้วยนะครับกูนี่แหละเซลล์ร้อยล้าน Sales100Million นะครับแล้วก็ Facebook ด้วยเดี๋ยวมาพบกับคลิปใหม่ถัดไปในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ